คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับผม THEMR.ISEEYOU ครับ มาเจอกันในตัวมาอะไรเราตัวธรรมะนะฮะ อ่า ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เข้าตัวธรรมะครับ มีสองอย่าง ไม่ออฟของเล่น ก็ผลิตไอเทมเล่นนะฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยจะเวล นะ ถึงจะเวลก็นานๆทีจะไปขอตี้ใครสักตี้นะครับ นะ อ่ะ อ่ะ นอกเรื่องมามากแหละวันนี้เราจะมาทำการผลิต ไอเทมที่มีชื่อว่า ลูกแก้ววิญญาณนะฮะยาระเบิดพลังอย่างละยี่สิบ หินแดงอีกยี่สิบก้อนนะฮะโอเค เราไปก่อนนะฮะไปหาไอเทมที่ต้องใช้นะครับผม อ่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกเฮี้ยเฮี้ยนะฮะ อืม โอเค อืมอย่างละยี่สิบเนาะ ยี่สิบ เฮ้ยไม่ใช่ ยี่สิบ เอ่อฮะ เฮ้ยคาสองไม่มี แม่ม ไม่มีคาสองครับ ให้ตายอ่ะ บ้าจริง แย่จริงเลยนะฮะ อ๋อ ไม่มีคาสองเราต้องผลิตคาสองก่อนครับ เออ เฮ้ยวันนี้มัน ล้างไม่ดีอีกแล้วแม่งทำไมอะไรไม่ครบวะเนี่ย คาสองมันต้องใช้ ยาภูเขากับแผลเล็กอ่ะภูเขากับแผลเล็ก อ่ะอ่ะอ่ะ ภูเขา อ่ะ แล้วภูเขานี่ซื้อที่อ่ะ สิบ สามสิบเออสามสิบ เออเราต้องไปที่ต้นหลิวครับนี่ไอ้เหี้ย ช่องเต็มแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย ชีวิต ชีวิตมึงอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ อ้าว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  ปิดไม่ได้ โอ้ ชีวิตเป็นอะไรกันเนี่ยอ้าวอ้าว เฮ้ย โอ้โหมึงแบกเหี้ยเลยเนี่ย ก็แน่นอนนะผมอัดคลิปเนี่ยใช้เน็ตเอ่อโทรศัพท์มือถือนะฮะ ระบบ Android นะฮะ จะจะถามยี่ห้อด้วยไหม Samsung ฮะเอ่อ Duo อะไรวะ อะไรวะ Samsung อะไรไม่รู้สักอย่างอะสองซิม ก็ Galaxy เอ่อ Galaxy เหี้ยอะไรไม่รู้ช่างแม่งเลยครับ เขาซื้อให้เราก็ใช้ใช้ไปฮะ เออ อืมแล้วก็ไปไหนดี ต้นเร็วครับต้นเร็วต้นเร็วงับงับงับ มาต้นหลิวครับต้นหลิวเราต้องไปที่ทวารีฮะ เฮ้ยลุง ย้ายที่ ซื้อขายโสมทำกูงงเลย แผลกลางอ้าวกูคิดว่าแผลเล็ก ดู อ่ะ อ่ะ สามชิ้นติดหมดทั้งสามก็พอแล้วฮะมันเท่ากับสามสิบนะฮะเราใช้แค่อย่างละยี่สิบ ก็ นะ มันต้องติดสิ เออมันต้องติดสิ ตึงตึง ตึงตึง ตึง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  อะไรวะ ปาส นะครับนะครับนะครับผมนะครับ นะ ก็เราเสียเวลามากกับคลิปนี้แม่ง เสียเวลาหายอะไรไม่รู้ นะ กดอีกครั้งนะฮะอ้าวกูขาดอะไรอีกวะเนี่ย เอ้า แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ระเบิดพลังคาสองวะ อ้าว นี่คาสองอยู่นี่ เออดีชีวิตแม่งกูไปผลิตคาสาม กูก็ว่าอยู่ว่ามันทำไมแม่งทำแม่ง เอาไงเอาสิดิ เอาแล้วสินี่สมคนกับเล็กอ้าว สรุปกูผลิตที่อ่อนมันก็ได้ครับ ทีนี้ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงคือหินสีม่วงเราหมดแล้ว แม่ม อะไรของมันวะอะไรกันนักกันนา เราต้องหาหินลมที่ขายถูกที่สุดนะสองแสนนะฮะ สองแสนห้าห้าห้านะฮะตอนนี้สามแสนนะฮะเราต่อราคากัน มีอีกร้านนึงฮะ อีกร้านหนึ่งไม่มีธาตุลมครับธาตุเน่าครับเราต้องดึงธาตุเน่า ธาตุเน่ามาสัก สี่ก้อนนะฮะ หนึ่งเอ็ม เลย โอเค อืม ย่อยสลายแม่ง หนึ่ง เอ็ม ขอแปดเอ้ยขอแปดชิ้นนะ โอ้ไม่ได้แล้วฮะน่าจะได้ประมาณเจ็ดชิ้น โอเคเจ็ดชิ้นไม่เป็นไร โอเค ผลิตใหม่นะ อะไรวะ มันยากเย็นแสนเข็ญจังเลยแม่งกับ กับไอเทมชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ไหนๆก็มาแหละ สี่สิบ สี่สิบแม่ง ลาดฮะกันลาส โอ้โอ ไม่รู้จะทำอย่างไร เอ่อยี่สิบเอ่อ ยี่สิบอ่าพอแล้วรอบนี้แม่ง ไม่พอต้องพออ่ะ อืม ยังขาดเหลืออะไรอีกไหมเนี่ย นอกจาก สิ่งสิ่งนี้แล้วอะคือแม่ง โอ้กว่าจะได้มาซึ่งวิญญาณกลางนี่มัน เป็นอะไรที่แบบโอ้ยลำบากจริง ลูกแก้ววิญญาณนะครับวันนี้เราจะผลิตลูกแก้ววิญญาณนะฮะเราเราย้ำกันอีกทีนะย้ำซ้ำเติมนะฮะ เอ่อ กูอ้าว กูขาดหินแดงยี่สิบก้อน เออแม่งกูไปหาที่โลนก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูประเภทงก รู้สึกว่ากูจะเห็นก้อนเก้าหมื่นอยู่แถวแถวคลังครับ ไอ้เหี้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นอย่าไปเอาเก้าหมื่นเออเก้าหมื่นถูกกว่าอีกนิดนึง พิษถูกๆนี้ป่ะไข่หินแดงด้วย แน่ ถูกนะเออ อ่ะ ปาด ประเภทงอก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 แม่ง ปิดร้านนะ จากนั้นเราจะไปทำการเออซื้อที่ไหนดีวะ ซื้อที่ไหนดีอะไม่ใช่ผลิตที่ไหนดี โอเลเล ท่ามกลางเมืองอันเงียบสงบ ไร้ซึ่งผู้คน ตึงตึงตึง ตึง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  นี่บรรยากาศ ท่ามกลางเฮ้ยแม่งไปผลิตป่าแดนใต้เลยฮะไม่ <laughs> กว่าจะผลิตสักทีแม่งลีลาเยอะแม่ง ให้ดีแม่งเดี๋ยวไปถึงป่าแดนใต้นี่แต้มกูหมด ฮาเลยสัตว์ นี่มีนกคู่กาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทำเลก่อน โอ้ ไม่ไหวอะทำเลไม่ดี เหี้ยเลือกมากแม่งกูว่าแหกอีก เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นั่งเรือ เราจะไปด้วยกัน อ่ะได้ทำเลดีอะ อย่าบอกกูขาดอะไรอีกอ่ะปาส ผลิต โอ้โอ้ยน้ำมันก็แพงอุ้ยกูปิดตาแล้วนะกูตาหยีๆแล้วเฮีย อย่านะ เออผลิตสำเร็จโอ้ยกูละเสียว เสียวใช่หมดเยย แน่ นะฮะ อ้าวอยู่ไหนอะ อยู่นี่อ่ะโอเค โอเค โอเคคลิปนี้เราก็ bye bye ครับกับผมนิมิเตอร์ซียูแม่งกว่าจะได้ผลิตแม่งโอ้ยกินเวลามากเหลือเกินนะครับผม bye bye ครับ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม